อ่ะ
เต่า
เต่า
เต่ามีหาง
มีด้วยเหรอ โอ้โห เก่งจัง โอ้โห ตัวนี้คือ
เต่า
เต่าภาษาอังกฤษว่า
ไปดู
turtle good boy อ่ะ ต่อตัวนี้ ตัวนี้คือ
มาไล่
ม้าลายภาษาอังกฤษว่า
ซีบ้า
zebra good boy เสร็จสองตัวแล้ว เสร็จสองตัวแล้วนะ เอาอันนี้
ไลออน ไลออน
ดูก่อนสิลูกดูก่อน ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ไม่ใช่
เออ เก่งจัง เอ้ย เก่งจัง
ต้องมีหางก่อน
อ่าฮะ
ต้องมีหาง หาง หางหาย
ไม่หายลูกไม่หาย อ่ะดูซิต่อตรงไหน ต่อตรงไหนนะ มันมีจุดให้ต่อตรงนี้กับตรงนี้ต่อตรงไหนดีนะ ลองเอาภาพมาต่อกันก่อนสิลูก เอาภาพมาดูต่อก่อน เออ หมุนดูสิ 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 ต่อตรงไหนดีนะ
ต่อตรงนี้
เอ้ย เก่งจัง
ยังไม่เสร็จ
ใช่ เก่งจัง อ่ะ แล้วเหลือตรงไหนอีกนะ โอ้โห เก่งจัง ตัวนี้คือตัว
สิงโต
สิงโตภาษาอังกฤษว่า
ไลออน
Lion good boy อ่ะ
ฟี
fish ต่อตรงไหนนะ
ฟีต่อตัวไหน
ต่อตรงไหนนะ ดูก่อนนะ
ตัวตัวนี้ ตัว ฟีต่อตรงนี้
เก่งจังเอ๋ย เก่งจัง
มีหาง
มีหางด้วย
มีหางด้วย ยกวาง
ลองยกยกสิ ยก
ยกวาง
โอ้โห เก่งจัง
ตัวสุดท้าย ไม่ผิด ผิด ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน
อ่ะ ลองวางยกดูก่อน ยกดูก่อนลูก
ยกวาง
เออ ยกระวาง ใช่ ยกระวาง ยกระวาง ใช
น้องไม่ใช่ไม่ได้
่ ได้ลูกได้ใจเย็นๆ เอ้ยเห็นไหม ได้แล้ว ตัวนี้เป็นอะไรนะ
ฟี
fish แปลว่าปลา
ปลา ปลา
Good boy ก็เสร็จแล้วไงลูกเห็นไหม หนูทำได
น้องไม่ใช่
้
หนูทำได้
ใช่ หนูต่อได้สี่ตัวเลย
หนึ่งสอง สาม สี่
ใช่ หนูต่อได้สี่ตัวเลย
สี่ตัว
หนูต่อตัวอะไรบ้างเนี่ย
สิงโตเรียกว่าเต่า ปลา
ใช่ เก่ง เก่งไหม
เก่ง
เก่ง หน้าตาอะไรนะ
หน้าตาดีมามีสวย
หน้าตาดีมามีสวย
หน้าตาดีมามีสวยเก็บเก็บ